ต้องเป็นอะไรที่มันหันโซ่เอ้ยนี่อ่ะอันนี้ปะ
เอาไฟฉายทุบเลย
นี่ไง เจอแล้วอ๋อ
แล้วดูโซ่ดิไฟฉายทุบกูว่าไฟฉายแตกก่อน
อุ้ย เดี๋ยว
โถ
โอ้ยชอบเสียงเลย
ใช่ไหนเสร็จปะใช่ไหนเสร็จปะ
เสร็จยัง
ดูกันดูกันดูกันอุ้ย
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
<clears throat>
อีเอาเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วตัวล็อบบี้
มืดจังอะ
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรมีโน้ต
ประตู ตัวล็อก
อะไรอะ
อุ้ย
สเปค ครับ
ฉันไม่ทำ
Asylum เอ at Grove Asylum ถึงทุกคนที่เจอโน้ตนี้ก็เออะไรอะก็สถานที่แห่งเนี้ยถูกเก็บของทุกอย่างแล้วก็พร้อมจะไปทุก
ไปเฮีย
พร้อมจะไปแล้วแล้วก็อะไรวะถึงคนที่กำลังอ่านโน้ตนี้อยู่
เฮ้ย
นั่นหมายถึงว่าคุณ
ที่อะไรฟัด
โดนจ
ก็ยังอยู่ที่นี่ให้ไปหาอะไรวะให้ไปหาตู้เย็นที่อยู่ในห้องครัวเพื่อหากุญแจออฟฟิศแต่ก็ระวังด้วย มึงไม่ใช่คนเดียวที่อยู่ที่นี่
ได้
เอ้ยนี่ไงเจอ crowbar เรียบร้อยได้แล้วเอามาทำอะไรเนี่ย
ำทำไมพวกมึงโดนได้ครูบาทำไมกู
โน้ต
เย้
ได้จำวะ
Power Failure Notice มีใครบางคนเอาฟิวส์ไปซ่อน เอาฟิวส์กลับมาเพื่อที่จะได้พลังงานกลับคืนกูยืนอยู่นู้นนะใช่ไหมมัน
ไหนอะ
เออ
มีตัวอะไรไม่ขาวๆโผล่มาแค่นี้เลย
เออ
โผล่มากูแค่เนี้ยแล้วพอกูเดินมาใช่ไหมตอนแรกกูไม่มั่นใจเออ
เอาดี แค่นี้เหรอ กูมองไม่เห็นอะไรเลย
พอกูเดินมาปุ๊บแม่งหลบเลย
มันพีคมันพีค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 
โดนกูโดนพีคกูโดนพีค
เปิดไฟฉายดูดิ ย่าไป
ว่าแต่เสียงซ่าอะไรวะเติ้ลเติ้ลนำเติ้ลนำคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์เพื่อน
ไม่รู้เพื่อน โอ้ยคอนเทนต์อีกแล้วเอ้ยเหี้ยมันตัด
ไม่ใช่กูไอ้กู
เย็ดมาก
เจอฟิวแล้ว
ย่าไป
ว่าแต่เสียงซ่าอะไรวะ
ไม่รู้เพื่อน
เติ้ลเติ้ลนำเติ้ลนำคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์เพื่อน
โอ้ยคอนเทนต์อีกแล้วเอ้ยเหี้ยมันสัตว์ เย็ดมาก
ไม่ใช่กูไอ้กู
ในปี 1923 เรากำลังปิดสถาบันบำบัดจิตแห่งนี้ เนื่องจากอุปสรรคมากมายที่เกิดขึ้นสถาบันบำบัดแห่งนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับผู้ป่วย 100 คน แต่มีผู้ป่วยอยู่1คนที่เกิดอาการจิตหลุดขั้นรุนแรง
ไอ้ฟาส
ไม่ใช่กูไอ้สัตว์
อ๋อ
เหตุการณ์นี้ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ นำไปสู่การสูญเสีย อันน่าสลดของเจ้าหน้าที่และผู้ป่วยหลายคนในวันนั้น
โอ้โคตรเนียนเลยสัส เอ้ยเดี๋ยวว่ามันคือที่แอบวะ
ทำไมไม่ เฮ้ยมึงอย่าคิดไปเองไม่มีที่แอบอะไร
เออเดี๋ยวกูนอนรอตรงนี้แหละพวกมึงหาเลย
โอ้ยนี่เฮ้ย
อะไรอะไร
ใครร้อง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 
อะไร อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โดนจำเหรอ
สัตว์ไอ้ที่กูเดินช้าเลยสัตว์
ไม่มีอะไรหรอกเฮ้ยเปิดได้ป่ะนี่เปิดได้นี่เปิดได้กูเปิดเอง
ไม่มีอะไรเลย
ไหนไหนไหน
ไข่ควง โอ้ยไข่อย่างงี้ไม่ใช่หรือไข่เสร็จอ่ะ
โอ้ยกิ้งดิ
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ยไปเนี่ย เฮ้ยไปยังไม่ได้
ยังอะไร
เอาไป
อ้าวกูหลับตาเดินเลยเฮียกูหลับตาเดิน
เฮ้ยเอาตากูไปกูเปิดไฟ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 เอ้ยตัวเอ้ยอะไรเฮ้ย
ไปแล้วกูเดินไปแล้ว กูอยู่ไหน กูอยู่ไหน
ไอ้เติ้ลไปเห็นข้างหน้ามันคานแถวหน้ามึงไปกูตามมันกูตามมันเฮียกูตามมัน
กูอยู่ไหน อุ้ยเหี้ย ไม่อุ้ยเหี้ยเย็นแม่สัตว์ ไป
ทำไมตัวมึงเดินอ่ะ
ไหนแล้วไปไหนแล้ว
ทำไมตัวมึงเดิน
ไปไหนแล้ว
ขวามือขวามือ
เลี้ยวขวาเลี้ยว
กูหลับตาอยู่กู
หันขวา
ขวาเลี้ยว
หลับตาอยู่
หันขวา
ขวาเลี้ยวขวา
กูหลับตา
อย่า
เลี้ยวขวา
อยู่
อย่าหลับตาอย่าหลับตา
เลี้ยวขวา90 องศาไป
อ๋อเลี้ยวขวา
อย่า
ไปไปเลี้ยว
โอเค
หลับตา
ซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
อย่าไม่ใช่
ไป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 
อะไร มึงเดิน
กูอยู่ไหนแล้วกูอยู่ไหนแล้ว
ซ้ายซ้ายใหม่ซ้ายใหม่ซ้ายใหม่
หันซ้าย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 
ใกล้ยัง กูใกล้ยังกูใกล้ยัง
หันซ้ายใกล้ไหนมึงจะยังไง
ติดกำแพงอยู่ซ้ายใหม่ซ้ายใหม่
ใกล้ยัง อ๋อโอเคโอเค
เออเดินไปเออ
ลืมตาได้แล้วลืมตาได้ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ลืมตาลืมตาเออเออจำยายไว้ไม่ต้องลืมตา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว interact เอ้ยเปิดแล้ว
เอ้ยกูพลิก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว interact เอ้ยเปิดแล้ว
เอ้ยกูพลิก
โอ้ยเหี้ยเย็นแม่
โอ้ย โอ้ย
ไม่นี่อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เมมอะกูเมมหลายรอบแล้วอันนี้อะไรอะ
ขยับยังไม่ขยับเลย
เฮ้ย
อะไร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 
เฮ้ย
มีคนทุบมีคนทุบ
มีที่อะไร
เคาะให้มึง
ขอชั้นสี่พี่ชั้นสี่
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันจออย่างเงี้ย
เอ้า
นี่อย่างกับผีสามเฮ้ยไอ้เหี้ย
เดินเฮ้ยเดินได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยผีสอง เอากูออกได้กูออกได้
ตอบเลย เออฝากอ่อนเลย
เอ้า ไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยว
ฉันทำกุญแจหายที่ห้องแล้วก็ช่างกุญแจเนี่ยไม่รับสายฉันด้วยฉันเริ่มคิดแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ฉันซ่อนที่ไขกุญแจไว้ในห้องออฟฟิศ2ควรจะอยู่ที่ไหนสักที่นั้นแหละ
เป็นไปได้
ใช้มันเปิดห้อง locker room แต่ระวังด้วย บางอย่างมันรู้สึกแปลกๆ
เซลล์และมี freezer ไหม
Warden 7 อยู่ไหนนี่ไง Warden 7
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัส
โอ้ย
นี่
มีเซลล์
Warden 7
Warden 7
และมี freezer ไหม
อยู่ไหนนี่ไง Warden 7
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัส
โอ้ย
ฮันนี่
ไม่มันเลื่อนเฉยๆไม่มีอะไร
ชอบเล่นเครื่องเหรอไอ้สัส ไม่เอา อุ้ย
อ๋อ
อ๋อไอ้สัส
อุ้ย
เอา
stupid
ไม่ใช่ประตูปิดไอ้สัส
โอ้ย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 
เฮ้ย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 ไอ้ที่มึงคือใคร
โอ้ไม่ถือดาบข้างเดียวไอ้เหี้ย คุณคือใครอ่ะ
อันนี้คือกูหรือคือใคร
คุณคือใครอ่ะ เข้ามาที่นี่ยังไงเออ
มึงคือใคร มึงอะคือใคร
Who are you ขำกูด้วยนะขำกูด้วยนะ
มึงใช่ไหมคือ spy ไอ้ปาร์ต
เนื้อสด
มึงก็มาดิไอ้สัส
ให้ฉันดูพวกคุณอย่างใกล้ชิด อย่าไปไหนเลย เดี๋ยวหน้าต่างมันก็ออกได้ทำไมเปิดประตู
โอ้โหเฮียมีทะลุโอ้โห
พวกเอาอายเหรอ
นิวชั่นสุดสุดตื่นเต้นว่ะ
ไม่ต้องกังวลฉันจะไปหาคุณ
เอาแล้วทำไงอะ
ไม่ต้องมา
แล้วทำ
เฮ้ย interact ได้ interact ได้อ๋อ
เลี้ยวขวาดิ
มาแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ย
ชิบหาย
เฮ้ยกูโดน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 เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูไม่ ปิดปิด
ปิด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 
เฮ้ยเฮ้ยไป
โอเคโอเคใครโดน
ไปไปแล้ว
โอเคใครโดน
กูโดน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 
ไอ้เหี้ย
เราไปเลยเราไปเลย
ก็โทษรู้ไม่มี เหี้ยอะไรเลย
Don't touch me Don't touch me
นี่ไม่ใช่ control room นี่ไม่ใช่ control room
อย่ามาแตะอย่ามาต้องอย่ามาทัชอย่ามาขยุ่ม
กำลังหาห้องกำลังหาห้อง
baby
Study room
นี่ห้องควบคุม
ห้องอยู่ไหน
อ๋อนี่ไงหยุดเนี่ยเออ
นั่นนี่ไง
นี่ไง
โอ้ยโง่กูโง่ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ
อุ้ย
อ้าวนี่ไง
แล้ว
แล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
แล้วคืออะไรอ่ะ
ชิดขอบไปชิดขอบไปชิดขอบไป
ที่ไหนวะไอ้ที่มืดบร อ๋อ เออ
ถ้าข้าหยุดแล้วแล้วท่านหยุดหรือยัง
ไอ้เหี้ยเข้ามารอกันเลยนะ ฉากลิฟต์กูว่าเท่สุดแล้วฉากในลิฟต์เนี่ย่
เฮ้ยนี เดี๋ยววิ่งออกวิ่งออกอยากเล่นอ่ะ
<laughs> ฉากในลิฟต์เท่สุดแล้ว
คิดถึงเพย์
เฮ้ย
คิดถึง PlayStation 2อ่ะ
เฮ้ยมองมองมอง
ไอ้ที่แบบว่าเดินเดินไปปุ๊บแล้วมันจะเปลี่ยนฉากอะไรเงี้ย
เอ้า
เออใช้ downstairs downstairs นี่ไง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 
ไปไหนอะ
เออ
ไหนไหนไหน เอ้าอันนี้คือเราออกมาแล้วเหรอ
มันตามมาปะ
เอาเกมจบแล้วเหรอ
ไม่รู้
แค่นี้นะ
เออ
อาจจะรู้เว้ย
อะไรวะ
อาจจะมีกุ้ง
มองโบ
อุ๊ย
อะไร
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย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 บังคับตาย
เอา เฮ้ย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  เอาออก
ห้องเซลล์แล้วมีห้อง วิจิต้า
เอาหยุดหยุดหยุดทำไมอะเพื่อน